ดูดูดูมันทะลุกำแพงเข้าไปเด้อเฉยเลย
ดูผมดูอยู่
เลย
ไหนไหนไหน
นี่นี่นี่ดูนะเห็นปะ
บักเข้าไปอ่ะ
เนี่ยเมื่อกี้มัน
อันนี้คือ มันเป็นบั๊กเกมครับมันทำได้อยู่แล้วเหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้
วาร์ป
โอ้ย
มันวาร์ป
ดูดูดู
คือถ้าเกิดเข้ามาได้นะเดฟนี่ต้องมี
นี่ ดูนะดูนะ
ต้องมีมีมีปัญหาถ้าเดฟอะทำอย่างเงี้ย
เนี่ยถ้า
มันเนียนมันเนียนมันเนียนผมว่ามันเนียน
มันรู้มันเห็นแอดแล้วตอนนี้
ไม่เห็น
แอดแล้วเห็นแอดแล้วไม่มันผมว่ามันรู้
เห็นมันรู้มันรู้
ว่ามันเห็น ผมว่ามันเห็นแอด
ยังไงก่อน
ผมว่ามันเห็นแอดมินแล้วตอนนี้มันแค่ทำตัวนี่เฉย
อ๋อไม่น่าหรอทำไมดูโอพูดว่ากูไม่รักมึง
ใครมันก็จะไปรักครับ เข้ามาในบ้านผมขนาดนี้
ไม่ผมเพิ่งมาไงผมก็ไม่รู้ไงว่าแบบ
ทะลุไปแล้วเห็น
เกิดอะไรขึ้น
อ้าว
โอ้ชัดเลยเวน
เอาซีโฟผมไปหกลูกอ่ะวันนี้
นี่นี่
นั่งฟาร์มแอด
นี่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 
เอาเอา
เนี่ยดูมันบอกมันโดดร่มเข้าเอา
อ้าว
นี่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 
เอาเอ้ยบักติดบักติด
แอดจากอันนี้หน่อยไอ้พี่ระเบิด
พยายามหน่อยพยายามหน่อยจะจะเข้าไปในบ้านนะ
ไม่ไม่
ปึ๊บ
นี่เรียบร้อย
อืมร้อยล็อกล็อกหายหรือเปล่าดูเช็คด้วยนะล็อกหายเปล่า
เออแอดผมอยากเห็นเป็นบุญตาสักทีหนึ่งให้แบบให้ล็อกมันหายโดยที่มันไม่ได้งัดอ่ะ
อันนี้
นั่นน่ะสิ
อ่าเครื่องบินเครื่องบิน
แอดกด tab ได้ป่ะครับ กดแบบให้มันโชว์ล็อกอ่ะให้มันโชว์ว่า
นี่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 มันจะขายแล้วเนี่ย
อันนี้อันนี้มีมีล็อกป่ะตอนนี้
ไม่ผมมองไม่เห็นน่าจะมี
กล่องนี้มีล็อกป่ะครับเจ้าของ
อันนี้บ้านบ้าน เอส แอล บ้าน เอส แอล เอส แอล
เอส แอล อยู่ในนี้ป่ะครับอ่าไม่มี
ไม่น่าอยู่สักคนพี่
ไม่มันไปทั่วทุกที่เลยแอดแอดในนี่มันรู้
เราเราดูได้ป่ะครับแอดว่ากล่องมันล็อกไม่ล็อกอ่ะ
มากวนนั้นเนี่ย
นี่นี่เห็นป่ะเห็นป่ะทะลุไปแล้ว
นี่
ไอ้เหี้ย
เอ้ยโอ้ยผมเพิ่งเห็นแบบเต็มเต็มครั้งแรกผมขออัดย้อนหลังไว้หน่อยประทับใจว่ะ
เดี๋ยวผมจะส่งเดฟเดี๋ยวผมจะเฮ้ยมันมาแล้วไอตัวอารอนอารอน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอตัวนี้มีหลักฐานแล้วไปดูตัวนู้นไปดูตัวนู้นแอป
นี่นี่นี่
มีหลักฐานแล้ว
เดี๋ยวผมจะส่งเดฟผมอัดคลิปอยู่นี่
เอ้ย
นี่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 ทะลุรัวๆเลย
เอ้าเอ้าชุดเต็มได้ไงอ่ะ
ครับแอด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 พาพาผมว่าไปยิงมันทีนี้ผมอยากรู้ว่ามันจะรู้ได้ยังไงบ้างเนี่ยผมกับฮันนี่เนี่ยบอยเฟนกับฮันนี่อยู่สนามบินเนี่ยพาพาไปหน่อยเดี๋ยวผมจะไป F F F ส่องมันผมอยากรู้ว่ามันจะเห็นผมไหมแล้วแอดเปิด
ได้ป่ะครับผมอยากรู้ว่ามันทำอะไรได้บ้าง
ไม่ไม่ผมผมจะไปยืนอยู่แถบ
โอเค
อ๋อไกลๆ
รอบบ้านครับรอบบ้านใช่ผมอยากรู้ว่าเส้นสายตามันจะมองมาหาผมไหม
ไม่ต้องแล้วแค่นี้โปรส่งเดฟแบนได้แล้ว
เอาเตาแฮร์รี่พอตเตอร์ต้องเข้า
แอดแอดกูขอยิงเลยดิแอดเลยว่ะนั่งรอของหมดหมดบ้านเลย
ผมแค้นเหมือนกัน
บ้านเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่หมดครับแต่ของสำคัญอะไป
แล้วของบ้านเรามิสเตอร์เค
ไปหมดแล้วไม่ไม่ต้องไอ้นี่แล้วคุณก๊อต
บ้านเรา
บ้านเก่าพี่บ้านไหนไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ลูกค้าบอก
อ๋อเหรอ
ผมด้วยผมด้วยเอาแบบ
เรื่องนี้คุณกันต้องได้เห็น
โอ้ผมอยากได้
ไปจบจะเข้าต่อ
บอยเฟรมด้วยนะแอดผมจะไปแอบดูมัน
ถ้าแอด เก่าทำงานแบบนี้นะผมได้คลิปแล้วนี่แหละเห็นไหมแอดที่คุณ
มีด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 อยู่ไหนวะมีด
คาจะคาตาเลย
มันมาใน
เมียเราโดดลงหลังคา
มันมีใน Discord มันเข้ามาใน Discord แล้วเปล่าเนี่ยเดี๋ยวลงไปห้องข้างล่างเดี๋ยว
ตึมตึมตึม
แอดเอาที่ยืนยันตัวได้เอาลงข้างล่างชื่อคุณอ่ะชื่อใหม่ๆก็แค่มันคามันนี่แหละ
M M M นี่คือใครพี่
เฮ้ยผมอยากรู้อะแล้วแล้วไอ้แบบโปรอะมันมองชื่อได้ใช่ป่ะแบบมองชื่อได้ทั้ง map อะแล้วแบบเนี้ยมันไม่เห็นโดนแอดมินหรอครับ
ไม่เห็นครับ
ถึงจะกดเปิดชื่อเปิดอะไรก็ยังไม่เห็นหน่อย
โอ้ยถ้าถ้ามันเห็นผมว่ามันไม่โดดโชว์หรอก
เออก็จริงก็จริงเชี่ยแต่แบบ
ต่อไปครับว่ามันจะทำอะไรต่อ
โคตรเป็นบุญเอ้ยตอนแรกอะ
รู้มันจะทำอะไรต่อ
ตอนแรกที่แอรอนมันมามันไม่ได้ใส่ชุดเต็มใช่ป่ะครับ
ไม่ใส่พี่กางเกงไม่มีมีเสื้อสูท
มันค่อยเข้ามาทีละชิ้นทีละชิ้นเลยเมื่อกี้ดูดเข้าหัวมา
ไปแล้วเจ้าพี่
ให้แอดให้แอดได้ไหมไม่แต่ผมแบบเพิ่งเคยเห็นแบบเต็มตาครั้งแรกเลยจริงๆแบบว่ามันทำแบบนี้ได้
เอ บี ซี นี่ใคร
นู่นมันเข้าไปนู่นแล้วแอด
มันทำอะไรมัน
ตีหกหกครับตีหกหกครับ
โอเค
เฮ้ยมันมีกระเป๋าเฉยเลยแอด
มันเอาจากรถ
มันมีกระเป๋าเฉยเลย
มันไขนี่ไงมันรูทเนี่ยมันไม่ได้ไขมันรูทเลยมันปลดหมดแล้วเนี่ย
แล้วแล้วกล่องกล่องล็อกอยู่ป่ะครับแอดมันเช็คได้ไหม
ให้ล็อกแล้วครับนี่ไงมันปลดแล้วมันปลดแล้ว
ปลดหมดแล้วเนี่ยแล้วก็ไป
ดูดูดูมันจะทะลุออกไปแล้ว
แอดเห็นไหมล่ะงั้นอันเนี้ยชัดเลยว่ามันมีโปรที่แม่งไม่ต้องไข
นี่นี่นี่อะไร
ก็ปลดล็อกได้เลย
นี่ทะลุไปเลย
F เฉยๆเลยอ่ะ
เออก็คือเหมือนแบบเหมือน remove lock by admin อ่ะเหมือน God mode อ่ะผมแคปจอไว้ก่อนอ่านไว้เป็นหลักฐาน
แอดดึงตรงนี้เลยดึงตรงข้างมันจะยิงมันโอ้โหรอบ้าน
ผมขอด้วยผมขอด้วยแบบแบบ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ดึงตรงนี้เลยนี่เลยครับถูกชาบอก
เออใช่เลยแอดผมด้วยผมด้วยผมด้วย
ชื่ออะไร
ผีหลอกวิญญาณ
แล้วก็บอยเฟรมครับผมจะไปกระทืบมันละ
ไอ้ครับเดี๋ยวดึงน้อง
ดูโอเหรอ
อยู่ข้างบนครับ
ใช่ครับดูดูนั่นแหละ
แอดแอดวับวับมาให้เราลุมต่อยกันมาในสวนแตงโมเดี๋ยวเราวับไปแตงโมให้หมดเลยแม่งมาถึงใส่แม่งเลย
บ่อยคนนึง
นะมันมีโปรใหม่ที่เราไม่รู้จัก
เอ้ยแอดรอรอเลยรอเลยเดี๋ยวถ้าเกิดมันวิ่งมาหาผมซัดเลย
ไอ้มอไซค์
เฮ้ยมันมันขับรถ
เฮ้ย
ไปไปไป
ไม่ละปืน
เออเออเออ
ชุบมันดิชุบมันดิ
เฮ้ยเก็บมีเก็บมี
เก็บปืนมันเก็บปืนมัน